หัวข้อนี้คือหัวข้อหลัก สำคัญสำหรับวันนี้ก็คือ ในเรื่องของ หลังจากการยืนยันตัวตนอาจได้เงินย้อนหลังถึง 5 เดือนนะครับ ตรงนี้หมายความว่าอย่างไร ซึ่งระยะเวลาในการยืนยันตัวตนนั้นนะครับ เขามีเขียนไว้ในคู่มือว่าภายในระยะเวลา 180 วัน หมายความว่าภายในระยะเวลา 6 เดือนนะครับ เดือนหนึ่งมี 30 วันนะครับ 3 6 18 นะครับ 3 6 18 ก็คือ 180 วันนั่นเองนะครับ และในระยะเวลาที่รัฐบาลกำหนดออกมาก็คือ เริ่มใช้สิทธิ์ได้ในตั้งแต่ 1 มีนาเป็นต้นไปนะครับ ก็ถ้า เริ่มใช้สิทธิ์ได้จริงๆตั้งแต่ 1 มีนาเป็นต้นไปหมายความว่าจะต้องมีคนเนี่ยยืนยันตัวตนแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ จำนวนหนึ่ง ผมไม่ได้บอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ยืนยันตัวตนครบ ทุก 17 ล้านคนไม่ใช่ นะครับไม่ใช่หมายความว่ามีคนยืนยันไปแล้วส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งสามารถใช้ สวัสดิการได้ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปเลย นั่นเองและอีกส่วนหนึ่ง ที่ยังยืนยันตัวตนไม่เสร็จ คิวมันยาวธนาคารในคิวยาว ดำเนินการให้แล้วเสร็จไม่ทัน ท่านก็จะต้องมาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในมีนาคม ไล่ไปเรื่อยๆถ้ามีนาคมท่านไม่เสร็จ ท่านก็ไปดำเนินการให้เสร็จภายในเมษายน ท่านในเดือนเมษายนไม่เสร็จ ท่านก็จะต้องไปดำเนินการให้เสร็จภายในเดือนพฤษภา นะครับแต่ถ้าพฤษภาไม่เสร็จ ก็ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่1กรกฎาคมอันนี้คือเบื้องต้นที่เขากำหนดมานะครับ ผมก็ยังมองว่า1มีนาคมเนี่ย ยังจะสามารถดำเนินการให้ทันได้ อันนี้ผมมองอย่างนี้เลยนะ ผมมองว่า1มีนาคม ยังจะสามารถดำเนินการให้ประกาศผลได้ปลายเดือนกุมภา ปลายเดือนกุมภาประกาศผลสมมติประกาศผลปลายเดือนก็คือหลังวันวาเลนไทน์ไปนะครับไม่รู้แหละวันไหนอาจจะเป็นวันที่16 17หรือ20 21 22 23 24วันไหนก็ได้ให้อยู่ในช่วง ปลายเดือนกุมภาแต่คนที่จะมายืนยันแล้วเสร็จนั้น อาจจะไม่ครบจำนวน ที่เขาประกาศที่เป็นติ๊กถูกขึ้นมาเนี่ย2อันเนี่ยนะครับพอไปยืนยันแล้วอาจจะยืนยันได้จำนวนประมาณ5ล้านคนในส่วนของ5ล้านคนตรงนี้ ก็จะสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชน ใช้สิทธิ์ไปก่อนได้เลยแต่คนที่เหลืออีกประมาณ10ล้าน เหลืออีก10ล้านก็ท่านก็ไปดำเนินการต่อ <coughs> ในช่วง มีนาคม แต่ถ้ามีนาคมท่านไม่เสร็จก็ไปเมษาพฤษภาไล่เป็นต้นไป แต่ถ้าใครที่ดำเนินการล่าช้าที่สุดเลยล่าช้าที่สุดเลยก็คือ ท่านไปดำเนินการ ช่วง พฤษภาถึงกรกฎาเนี่ยนะครับไปแล้วเสร็จในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับยืนยันตัวตนแล้วเสร็จ ในช่วงนู้นนะครับเขาอาจจะเลื่อนไป1กรกฎาเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังเนี่ยแต่เพราะว่ามันมีการเลื่อนระยะเวลาการประกาศผลไปก็อาจจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังให้ตรงนี้ผมมองว่าถ้าย้อนให้ก็คือสำหรับคนที่เสร็จสิ้นท้ายที่สุด1กรกฎาคมท่านก็จะได้รับย้อนไปด้วย 3-4 เดือน 5 เดือนนะครับตั้งแต่มีนาก็ได้รับย้อนก็คือมีนาคม1เดือนเมษาพฤษภามิถุนาแล้วก็ได้รับเดือนกรกฎาไปพร้อมกับที่ท่านทำเสร็จก็เลยกลายเป็น5เดือนนะครับก็เลยกลายเป็น5เดือนนั่นเองนะครับสูงสุดเลยถ้าท่าน ไม่รีบท่านก็ค่อยๆไปรายงานตัวช่วงมิถุนาก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอทางภาครัฐประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมคาดได้เลยว่า ตกหล่นเนี่ย180วันเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยตกหล่น ถึงท้ายๆ ถึงมิถุนาเนี่ย อาจจะเหลือแค่ หลัก10คนหรือหลักร้อยคนแหละนะครับเพราะว่าใครก็อยากจะยืนยันตัวตนแล้วก็จะอยากจะรีบใช้สวัสดิการตรงนี้ก่อนเลยแหละถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ทำให้เสร็จแล้วเสร็จภายในเดือนแรกที่เขาประกาศออกมาทันทีไม่รอหรอกนะครับเพราะว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย นะครับเราก็จะจำเป็นจะต้องมีการใช้เงินนะครับจะต้องมีการใช้เงินอะไรต่างๆนะครับสวัสดีพี่กันนิกาด้วยนะครับสวัสดีพี่มาลัยด้วยนะครับพี่ โยเกิร์ตด้วยนะครับสวัสดีนะครับแล้วก็ พี่กันนิกาถามมาว่าคืนบัตรต้องคืนวันที่ยืนยันตัวตนไหมคะอันนี้เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับว่าการคืนบัตรนะครับ ตอนนี้ ไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่แน่ใจว่าเขายังไม่ได้แจ้งออกมาว่าคนเก่าเนี่ยเวลาไปยืนยันตัวตนถ้าสมมุติผ่านในรอบใหม่ด้วยเนี่ยเขาจะให้คืนบัตรด้วยหรือไม่อันนี้ต้อง คือ2สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือบัตรประจำตัวประชาชนเนาะนะครับแล้วก็ บัญชีพร้อมเพย์อีกอันนึงสำหรับคนเก่าก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับนี่เลยถ้าเขาบริหารดีนะ เขาบริหารดีแล้วเขาจัดการได้ดีนะทางภาครัฐนะครับเขาจะต้องเรียกเก็บ คืนตอนช่วงวันยืนยันตัวตนเลยทีเดียวนะครับไม่งั้นมันจะยุ่งวุ่นวายนะครับไปธนาคาร2รอบ3รอบหรือจะต้องไปให้หน่วยงานอะไรอีกเราจะต้องไปดำเนินการที่หน่วยงานอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลอำเภออะไรต่างๆก็จะกลายเป็นหน่วยงานอื่นๆก็จะมายุ่งวุ่นวายกันอีกอย่างเงี้ยนะครับพี่กันนิกาเนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมขอชื่นชมเลยนะครับเป็นคำถามที่ดีถ้าคืนในวันยืนยันตัวตนคือมันยืนยันตัวตนเสร็จแล้วคืนบัตรก็คือจบ เสร็จสิ้นทั้งหมดนึกออกไหมครับแต่ถ้าไปยืนยันตัวตนธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วบัตรเก่าก็จะต้องไปเดินทางไปอีกที่หนึ่งในการคืนโอ้โหอันนี้ก็กลายเป็น มันทำให้เรื่องยุ่ง เพิ่มเติมเข้าไปอีกสำหรับประชาชนเนาะนะครับถ้าคืนในวันยืนยันตัวตนถ้าเขาประกาศออกมาให้ไปคืนในช่วงยืนยันตัวตนนั้นคนที่มีบัตรเก่าก็จะต้องถือบัตรเก่าไปด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็น ดอกจันเอาไว้นะครับเป็นดอกจันเอาไว้แต่ยังไงก็ต้องรอเขาประกาศอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าสามารถทำได้พร้อมกับวันยืนยันตัวตนถือเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับถือเป็นเรื่องที่ดีเลยอันนี้แนะนำนะครับอันนี้แนะนำ นะ <laughs> ครับ แต่ก็จะไปเพิ่มภาระให้กับคนที่ รับการยืนยันตัวตนนั่นแหละว่าการยืนยันตัวตนบางทีก็ยุ่งอยู่แล้วและยังจะต้องไปเช็คบัตรเก่าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองดูว่าทางนโยบายจะเป็นอย่างไรนั่นเองทีนี้